เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใครแพ้เต้นนะครับใครแพ้เต้นให้เพื่อนนะครับ <laughs> อ้าวแมงวีใครเป็นแมงวี เอาทำท่าสิครับรอทำไมล่ะทำท่าไว้รอกระต่ายอยู่ไหน ลิงอยู่ไหน เอากระต่ายเอามานี่ไม่ใกล้ๆกล้องเนี่ยใกล้ๆกล้องเนี่ย มาบินมาลิงก็มากระต่ายก็มา200 กว่าคนครับไม่มีปัญญาชนะใครเลยไอ้แมงวีน่ะ เอาจัดสักผลงานเพลงให้มันเต้นสิ ผ่อนคลายสิวันนี้ ฮะเอาเริ่ม1 2 3เอามึงไม่มีนักร้องเลยเหรอ อยากทำอะไรก่อนเข้า ว่ามา หนึ่งอย่าง อ๋อมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ ความสามารถพิเศษอ่ะมันต้องมีแหละเขาต้องถามแหละเป็นความสามารถต้องมีอะไรอ่ะ เอาไก่ย่างใช่ไหมเอา เลี้ยงหน้ากระดานเอามือลง ต่อไปนะครับหนึ่งซิงเกิลนะครับไก่ย่างถูกเขานะ เข้าทีละคนใครทำดีเข้าหนึ่งคนนะ พร้อมยัง เอาเริ่ม ใครให้คนแรกใครคนแรกให้ใคร ฮะ เอาใครว่าคนแรกใครว่าคนแรกฝั่งนั้นยกมือ อ๋อ7 คนเอาคนที่สองเท่าไหร่ โอ้ คนที่สาม คนที่สามเอาคนที่สองเข้าเอาละ เอา ไก่ย่างครั้งที่สองเริ่ม ใคร เอาใครว่าฝั่งนั้นยกมือ ใครว่าฝั่งนี้ยกมือ ไอคนไม่ยกหมายความว่าไงวะ มึงไม่ยกมึงไม่ชอบเฮียอะไรเลยหรือว่ามึงอยากออกมาเต้นเอง เอาตัวมือครับสมุดลุก เจอกันหน้าลมพลไป